ขอน้ำแข็งใส่น้ำ
ทำไมมึงไม่บอกแต่แรกว่ามึงอยากได้อะไรบ้างเขาจะได้เตรียมมาไอ้หอยแล้วพูดเหมือนแบบพูดเหมือนทีมเตรียมมาไม่พร้อมอะแต่มันไม่ได้บอกอะไรเลยคนในครัวมึงอะถึงไม่ค่อยชอบมึงไง
ขอโทษนะครับน้อง เอาอย่าง
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเชฟหนุ่ยแฟนสวยครับ
เดี๋ยว ไอ้นี่ถ่ายแล้วจริงเหรอถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ต้องบอกว่าเชฟหนุ่ยแฟนสวยนี่ไม่ได้ถ่ายมานานมากแล้วหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักก็รายการนี้ก็เป็นรายการที่เราจะมีเชฟหนุ่ยมาทำอาหารกับพี่เติ๊ดนะครับเชฟหนุ่ยก็เป็นเพื่อนตั้งแต่วัยเด็กตั้งแต่
ครับ ครับผม ครับ
EP แรกๆอ่ะ
จัดมาเลย
คุณจะเห็นว่าเชฟหนุ่ยมีความเปลี่ยนแปลงไปไกลมากคือมึงหล่อขึ้นอ่ะจริงๆเดี๋ยว
นี่เป็นตั้งแต่คบมานี่เป็นครั้งแรกที่มึงชมกูเลยนะ
ให้กูขึ้นภาพสมัยก่อนเลยไหมล่ะ
อย่าเลย เอาลง เอาภาพลงด่วนเลยโอเคมาทำอะไรครับคุณเติ๊ดข้างมึงอ่ะ
วันนี้ คลิปนี้เป็นเรื่องราวของผงชูรสครับ
นี่น่าวางอยู่ตรงนี้
ถูกต้อง ajinomoto
เฮ้ยสปอนเซอร์เข้าเหรอ
สปอนเซอร์ และผงชูรสที่เราจะใช้กันวันนี้นะครับก็คือผงชูรสแท้ ajinomoto นะครับผลิตจากวัตถุดิบธรรมชาติ
เพลงเขาก็บอกอยู่
เคยได้ยินไหมผลิตจากวัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับกากน้ำตาลจากอ้อยและมันสำปะหลังตัวช่วยประสานรสชาตินะครับให้ทุกเมนูอร่อยกลมกล่อมสามารถช่วยลดการใช้เครื่องปรุงที่มีโซเดียมสูงๆได้ครับเชฟหนุ่ยกูเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้เรื่องผงชูรสเท่าไหร่
โอเค
คราวนี้กูอยากรู้ว่าแบบมันทำให้อาหารมันอร่อยขึ้นจริงไหมเราจะมาพิสูจน์กันวันนี้เราจะทำอาหารเมนูอะไรครับคุณหนุ่ย
ครับ เป็นยำไหม
เป็นยำไหม
เตรียมมาขนาดนี้แล้วเฮียจะเป็นยำไหมจะเป็นอะไรดีนะ
เป็นยำไหม
ไม่ใช่เป็นยำมันจะค่อนข้างแบบเห็นได้ชัดไงว่าอาหารมันอร่อยกันเดี๋ยวลองดู
อ๋อจริงเหรอ เราจะทำ2จานครับเมนูเดียวกัน 2จานเป็นยำทะเลใช่ไหมจานหนึ่งเราจะใส่
ครับ ครับ
ajinomoto นะครับอีกจานหนึ่งเราจะไม่ใส่ผงชูรสแล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้พี่เหว่งลองกินดูว่าจานไหนเนี่ยอร่อยกว่ากัน
ครับ ครับ ครับผม
มีชื่อเมนูไหมครับ ชื่อเมนูอะไรอ่ะ
ชื่อเมนูเหรอ
ยำทะเลไง มึงไม่ต้องกระแดะตั้งให้มัน
ไม่ได้กระแดะน้องเขาเป็นคนบอกให้ชื่อมันดูยิ่งใหญ่
อ๋อ โอเค
ยำผักกรอบทะเลเดือดนะ
เอาเลย อันนี้กำลังหั่นอะไรอยู่ครับ
นี่เฮียอะไรถามไม่ต้องถามกันเลย
ชวนคุยให้กูช่วยไหมให้กูช่วย
ไม่ทันแล้วเฮียจะเสร็จอยู่แล้ว
กูไม่ชอบทำอาหารกับแม่งนะคุณผู้ชมครับผมไม่ชอบทำอาหารกับเชฟหนุ่ย
มึงชอบทำอาหารกับใครบ้างเดี๋ยว
ชอบทำกูคนเดียวกูทำกับมึงแล้วมึงชอบด่ากูเฮีย
เอากุ้งมาแกะกุ้งมาแกะ
ได้มาดิเดี๋ยวกูช่วยทำ
คือมันต้องแกะแล้วกูหั่นผักอยู่
เดี๋ยวกูได้ทำ
ส่วนมึงก็ต้องหาอะไรทำบ้างนอกจากชวนกูคุยไร้สาระ
เห็นปะถ่ายงานยากรายการมันถึงจบไปไงครับ
เฮ้ยต้องรับสายนี้วะ
ไปรับสายไปรับสายตามสบายเฮียตามสันดานเลยจะทำอะไรก็ทำ ถ่ายมันไว้ด้วยนะความมืออาชีพในการถ่ายทำรายการ
เฮ้ยกุ้งมาแล้วเดี๋ยวกูหั่นนี่
แกหัวมาแล้วผ่าหลัง ผ่าหลังให้มันแบว
เอ๊ะมีความเป็นเชฟในเราอะ
ใช่ใช่ผ่าหลังผ่าหลังกูเข้าใจ
เอาเลยเอาเลย แล้วเดี๋ยวเราจะทอดไอ้นี่ใช่ป่ะทอดไอ้นี่เสร็จลวกไอ้นู่นเฮ้ยรู้แล้วระหว่างนี้เอาน้ำมาให้หน่อยได้ป่ะ
น้ำให้มึงกินหรือไง
ไม่ใช่ <laughs> คือเราจะใช้ไอ้นี่ทั้งทอดทั้งลวกเลยถูกป่ะไม่มีอะไรใช่ไหมครับถ้าความจริงถ้าไม่มีมันต้องลวกก่อนมันจะได้ไม่เลอะเยอะ
โอเคให้กูใส่น้ำเปล่าลงไปเลยปะ
ความจริงมันต้องทอดก่อนนะ
เอา มึงพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะคนในครัวมึงอะถึงไม่ค่อยชอบมึงไง
ถ้าสมมุติว่าจริงๆแล้วอ่ะมันต้องทอดก่อน
งั้นทอดใส่น้ำมัน
แต่ว่ามันจะเลอะเยอะเพราะออฟฟิศมึงไอ้นี่ใบเดียวก็เลยคิดว่าจะลวกก่อนดีหรือเปล่า
เลอะเยอะเลย อ้าวมึงก็บอกกูสิ
ไม่รู้เว้ย
ลวกก่อนดีกว่า
ได้มีน้ำแข็งแน่ๆออฟฟิศมึงอะ
มี
โอเคขอน้ำแข็งใส่น้ำ
ทำไมมึงไม่บอกแต่แรกว่ามึงอยากได้อะไรบ้างเขาจะได้เตรียมมาหอยแล้วพูดเหมือนแบบพูดเหมือนทีมเตรียมมาไม่พร้อมอะแต่มันไม่ได้บอกอะไรเลย
ขอโทษนะครับน้อง โอ้ยตัดเขาคุยตั้ง2 วันมึงมาถึงเอ้ยมีอะไรมึงมีอะไรบ้างวะใส่อะไรเนี่ยวันนี้ น้ำแข็งแล้วก็ใส่น้ำอะครับเดี๋ยวเอามาช็อกกุ้งอย่ารอน้ำเดือดแล้วมันก็ค่อยๆเอาไปต้มกูว่าต้มจากนั้นก่อน
ค่อยๆเอาไปต้ม คือต้องค่อยๆหยอดทีละมีผลไหมกับการทำอาหาร
ในออฟฟิศนี้มีใครที่แบบทำอาหารเป็นวันหลังเอามาถ่ายกู
บิวทำเก่งกว่ามึงอีก
จริงปะ
จริงทำเก่งกว่ามึง
แล้วทำไมไม่เอามันเข้ามามึงก็ใช้ประโยชน์มากมึงออกไปก่อนได้ปะ
บิวก็อยู่เลสเกิลนี้ช่องเทพลีลากูอยู่กับมึงไง
กูรู้ดูตลอดดูตลอด
อ่ะเอาเลยไหม เทลงไปเลยได้ไหม
ได้ นั่นแหละมึงก็ใส่เหมือนลวกชาบูไอ้เติ๊ดเป็นปะเนี่ย
ไม่เป็นนี่มึงจะมาอยู่ตรงนี้ทำเหี้ยอะไร
อันนี้โปรตีนได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาผักไปทอดเอาน้ำนี่ไปทิ้งก่อน
จะชุบแป้งทอดถูกไหมพวกผักพวกเนี้ย
ถูก ถูก
เทเยอะแค่ไหนครับ
เทๆไปเถอะมันจะงกทำไมผักมันเยอะ
เอาลงให้หมดเลยฮะ
ไม่หมด
คุณถามไงเอาเท่าไหร่เอาพอไหม
ไม่น่าจะพอเดี๋ยวรอน้ำ
มันจะหมดอยู่แล้วไอ้เหี้ยถ้าไม่พอก็ไปซื้อ
ซื้อแล้ว เริ่มหลบตาอีกแล้วไม่ใช่กู รอบนี้ไม่ใช่กูแน่
กูไม่ไปกูไม่ไป ทอด
แล้วไม่ผสมน้ำเรา
ต้องน้ำเย็นปะ
น้ำเย็นเย็น มีคนทำอาหารเป็นได้ยินเสียงแววๆต้องน้ำเย็นหรือเปล่า
ใช่บีไงทำอาหารเก่งกว่ามึงอีก
เออทำไมไม่เอามานี่วะ
มึงจะเสียหน้านะ แล้วก็
กูว่าน่าจะโอเค อ่ะลุยเฮ้ยใส่ทีละนิดดิ ใส่ทีละ ทีละนิดบอกทีละนิด นี่
เนี่ยถ่ายไม่เสร็จสักที ก็คือลงไปอย่างนี้เลยปะ
ก็ได้ลงไงก็ได้ลงดิเร็วๆจะหย่อนแป้งลงไปไหมเออ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออโอเค
โอ้ เป็นไง
สุดยอดครับเชฟเติ๊ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันจะหมดก็เพราะมึงนี่แหละเฮ้ย
กรอบ
เอสมา กุบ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 
ขั้นตอนต่อมาเราจะทำน้ำยำกันที่เราจะใส่ ajinomoto เนี่ยคือแค่ขั้นตอนนี้แหละ โอเคตอนนี้เราก็ปรุงรสชาติกันเรียบร้อยแล้วเหมือนกันทั้งสองจานจานนี้แหละครับที่เราจะใส่ผงชูรสโอเค
โอเค อะไร
อร่อย เรียบร้อยนะครับตอนนี้เราได้น้ำยำ
น้ำยำน้ำยำ
2ชามนะครับชามทางขวานี้นะครับอันนี้ไม่ได้ใส่ ajinomoto
ครับ
แต่ว่าใส่ ajinomoto ในจานนี้เดี๋ยวเราจะเอามาราดคลุกเคล้าจัดจานเสร็จแล้วให้พี่เหว่งลองไปชิมดูว่าอันไหนเนี่ยมันจะอร่อยกว่ากันผงชูรสเนี่ยมันมีผลขนาดนั้นหรือเปล่า
ครับ ไอ้ยะเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะคุณเติ๊ด
ส่งคุณผู้ชมด้วย
ส่งไปไหนอะ
ส่งแบบเดี๋ยวไปดูกัน
<coughs> เดี๋ยวไปดูกันครับนี่หรอ
แค่นั้นแหละ อ่ะพี่เหว่งมาแล้วนะครับเราก็มี2จานให้พี่เหว่งมาชิมนะครับว่าจานไหนอร่อยกว่ากัน
อันนี้ของไอ้หนุ่ย
ไม่มีของใครพี่ของไอ้หนุ่ยหมดเลย
อ้าวจริงป่ะ
ใช่ครับ
เอามึงไม่ได้ทำเลยเหรอ
ผมก็ช่วยๆหั่นๆนะทำอาหารไม่เป็น
เอาจริงว่าอันนี้ของเติ๊ด
ไม่มีใครฟังใครเลย ไม่มีของไอ้หนุ่ยหมดเลย
อ๋อเหรอของไอ้หนุ่ยหมดเลยอันนี้คืออะไรนะเมนูอะไรนะ
ยำผักกรอบทะเลเดือดพี่ลองชิมดูว่า
อ๋อยำผักกรอบทะเลเดือด อันไหนอร่อยกว่ากลมกล่อมกว่า
อ่า
แบบตามความรู้สึกเลยนะ
เรียวเลยเรียวเลย
ตามความรู้สึกเลย
น่ากิน
น่ากินนะ
ความจริงมันหั่นครึ่งได้นะพี่
ความจริงตักพอดีคำได้
อร่อยเดี๋ยวขอลองดูก่อน
ลองกินอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่งบอกนะตอนนี้รู้ยังได้คำตอบยังว่าอันไหนอร่อยกว่า
รู้แล้วว่าไหนอร่อย
อ่ะจานสีขาวหรือจานสีดำครับที่อร่อยกว่ากัน
เชิญเลือกครับคุณเหว่ง
อันนี้คือรสนิยมของผมนะว่าอร่อยกว่า
สีขาวอร่อยกว่า
ทำไมครับอธิบายรสชาติหน่อยได้ไหมครับ
นี่เดี๋ยวลูกค้าด่าเราแล้วเนี่ย
ไม่ใช่หรอ
มึงอย่าไปปั่นพี่ให้เขาอธิบายรสชาติออกมาก่อน
มันเข้มข้นมันมีความผสมกันกลมกล่อมกว่า
และจานสีขาวนะครับ คือจานที่ใส่ ajinomoto
ลิ้นถึงลิ้นถึง มันอร่อยกว่าชัดเลยพี่
มันประมาณเนี้ย รสชาติมันถูกชูขึ้นมา
อืมอืม
หรือภาษาจำง่ายๆคือชูรสชาติให้แบบกลมกล่อมขึ้น
อื
รู้สึกได้เลยโอ้แต่ว่าลิ้นกูได้เหมือนกันนะ
ม
เพราะมันอร่อยกว่าไงพี่
คือกูไม่ควรเกิดเป็นคนธรรมดากูควรเป็นแบบคนนักชิมอ่ะ
เฮ้ยพี่เหว่งเขาหมดคิวยังอ่ะ <laughs> ไปได้ปิดรายการจะได้ <laughs> โอ้โหใครแกล้งพี่บอกผมบอกผม
ajinomoto นะครับผลิตจากวัตถุดิบหลักจากธรรมชาติในประเทศไทยครับ
ผมรู้มันสำปะหลัง
ใช่ใช่ใช่แล้วอะไรอีก
กากน้ำตาล
ถูกต้องครับ
จากอะไรจากอะไร
ใช่
จากอะไร
น้ำอ้อย
ajinomoto นะครับผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัยนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานสะอาดปลอดภัย
ครับ ครับ
ทุกขั้นตอนครับสำหรับวันนี้เชฟหนุ่ยแฟนสวยขอลาไปก่อน
ครับ
อ้าวจบแล้วเหรอ
ครับ
จบแล้วแค่ให้พี่ชิมแค่นั้นแหละ
สวัสดีครับ
อ้าว
สวัสดี
เฮีย
เดี๋ยวผมถ่ายมา2
ครับ
ชั่วโมงแล้วพี่
จริงป่ะกูว่างงเลยกูมาแป๊บเดียวเอง
เทพลีลา เทพลีลา